สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธิดาทาโร่ LoveTarot นะคะ หัวข้อ random วันนี้สงครามความเงียบของคุณและเขา ความสัมพันธ์รักที่พวกคุณมีเรื่องราวคาราคาซังมีความอึดอัดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถพูดคุยเคลียร์ใจกันได้เลย ในตอนนี้สถานการณ์ ช่วงเวลาที่พวกคุณนิ่งเงียบห่างหายกันไป ใครทรมานใจที่สุด แล้วความสัมพันธ์ต่อจากนี้มันจะเป็นไปในทิศทางไหนขอให้คุณนึกถึงนะเขาคนนั้นคนที่คุณมาถามถึงคนที่คุณอยากรู้เรื่องราวของเขา เพื่อพลังงานจะได้เชื่อมโยงในการเปิดไพ่ขออนุญาตเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณ เพื่อเปิดพลังงานตัวตนของคุณในตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง ขอให้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนางฟ้าโปรดบอกให้ตรงให้ใช่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe คอมเมนต์พูดคุยที่น่ารักเพื่อเป็นกำลังใจให้ธิดาด้วยนะ ไปดูพลังงานตัวตนของคุณในตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างคะ Queen of Pentacles จริงๆแล้วคุณก็เป็นคนนิ่งเงียบ เงียบมากๆ ชอบเก็บซ่อนอารมณ์เก็บซ่อนความรู้สึกไว้เพียงลำพัง ไม่ชอบแสดงอารมณ์ dark ให้คนอื่นได้เห็น ไม่ชอบแสดงความรู้สึกที่มันขุ่นมัวทำให้คนอื่น มองแล้วดูไม่สบายใจ คุณจะเป็นคนพูดน้อยต่อยหนัก เป็นตัวของตัวเองมั่นใจหนักแน่นต่อความรู้สึกนึกคิดของตัวเองเป็นอย่างมาก มีความรักตัวเองชอบดูแลใส่ใจรูปร่างหน้าตาผิวพรรณทำให้ตัวเองดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอ และตัวคุณเป็นคนมีบุญบารมี เป็นคนมีความประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานการเงิน ดูสิหีบสมบัติกองพระสถานอยู่เคียงข้างคุณอ่ะ คุณจะเป็นคนมีความร่ำรวยมั่งคงมั่งคั่งอย่างแน่นอน เราจะไปดูกันชัดๆสงครามความเงียบของคุณและเขาในความสัมพันธ์ที่พวกคุณไม่ได้พูดคุยกัน มีความนิ่งเงียบห่างหายกันไป มันจะลงเอยกันอย่างไร เราจะไปดูเรื่องราวความสัมพันธ์รักของพวกคุณที่ผ่านมาในตอนนี้พวกคุณเป็นยังไงกันบ้าง สิบไม้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้พวกคุณก็มีเป้าหมายเดียวกันคือบ้าน มีจุดมุ่งหมายอนาคตที่มั่นคงร่วมกัน ไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาเจอสถานการณ์เรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาทำให้มีความเหนื่อยกายเหนื่อยใจ คิดมากคิดเยอะปวดหัว เป็นเส้นทางที่ท้อบ้างในช่วงเวลา มันอึดอัดบ้าง มีเรื่องราวทะเลาะกันบ้าง แต่พวกคุณก็ไม่ยอมปล่อยมือกันง่ายๆหรอกนะ อยากที่จะร่วมมือร่วมใจสู้ไปด้วยกันอยู่เลย เหนื่อยจริงๆ ความสัมพันธ์เนี้ยพวกคุณมีความแตกต่างกัน เป็นคู่ปรับกัน มีหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อมาปรับจูนเข้าหากันและกัน คนกับควายกับทิงอะสู้กันไฟกันเหนื่อยจริงๆสิบไม้กับสเต็งแต่พวกคุณเป็นคู่กัน เป็นคู่แท้กัน เป็นคู่เก่าคู่แก่กันด้วย เนี่ย ยังอยากที่จะกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบร่วมกันอยู่เลยยังอยากที่จะกลับมา สร้างบ้านที่มั่นคงร่วมกัน คุณและเขาก็ยังเป็นคนในอนาคตของกันและกันอยู่นะคะ เขาจะเดินทางมาหาคุณ คนคนนี้ ช่วงเวลาที่พวกคุณไม่ได้อยู่ในชีวิตของกันและกันช่วงเวลาที่พวกคุณห่างกันออกมามันทำให้เขาคิดถึงคุณคุณสองคนน่าจะมีระยะทางเข้ามาปิดกั้น ทุกคนจากเก้าถ้วย ตอนนี้เป็นสิบถ้วยเขาอยากกลับมาแต่งงานกับคุณ เพราะคุณคือคนในอนาคตที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาเขาอยากมีลูกที่น่ารักกับคุณด้วยเขาอยากเป็นครอบครัวเดียวกับคุณ หรือไม่ความสัมพันธ์เนี้ยพวกคุณเป็นครอบครัวกันแล้วก็ได้นะเนี่ยบ้านมีแต่ให้ครอบครัวขึ้นมาเลย หรือพวกคุณก็มีแผนนั่นแหละที่จะแต่งงานสร้างอนาคตที่มั่นคงร่วมกัน ที่ผ่านมาคุณเพียงคนเดียวที่คอยดูแลเอาอกเอาใจเขาเป็นอย่างดีมากๆถึงแม้เขาไม่สบายช่วงเวลาเขามีความทุกข์กายทุกข์ใจคุณก็ไม่เคยปล่อยมือให้เขาอยู่เพียงลำพัง ยิ่งในช่วงเวลานี้พวกคุณไม่ได้พูดคุยกันมีสถานการณ์สงครามความเงียบของคุณและเขาเกิดขึ้นเขาทรมานใจที่สุดแล้วแหละ เขาอยากกลับมายอมคุณเขาไม่อยากเอาชนะคุณแล้วเขาจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะอยู่ได้อยู่ในชีวิตของคุณให้ได้ เราจะไปดูสิว่าแล้วคุณน่ะคิดและรู้สึกยังไงกับเขา คุณเอาจริงแล้วไง คุณไม่ได้เล่นเล่นแล้วในสถานการณ์ความสัมพันธ์เงียบของคุณและเขาในตอนเนี้ย เงียบมาเงียบกลับคุณคงไม่ยอมเขาอีกแล้ว คุณคงไม่ปรับตัวเข้าหาเขาอีกแล้วเพราะทุกอย่าง คุณเคยทำมาหมดแล้วแล้วคุณทำดีมากๆคุณบอกว่าถ้าเขาไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณก็คงไม่เป็นไรเนี่ยคุณชูดาบพร้อมตัดได้เสมอ หรือไม่ความสัมพันธ์นี้คุณน่าจะตัดจบเขาไปแล้วแหละนะคะ เครียดสิ คิดมากอีกด้วย พยายามที่จะลืมพยายามที่จะไม่มีกัน คุณพยายามที่จะวิ่งหนีความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองมันยิ่งกลับไล่ล่าคุณมันยิ่งทำให้คุณกลับคิดถึงเขามีความต้องการเขา คุณยังไม่สามารถที่จะเอาเรื่องของเขาออกจากหัวได้เลย The Moon คิดมากคิดเยอะสถานการณ์ที่มันคลุมเครือที่มีสงครามความเงียบเกิดขึ้นคุณก็อยากให้เขากลับมาปรับความเข้าใจกลับมาพูดคุยเคลียร์ใจกับคุณคุณรอเขาอยู่แต่คุณก็รอแบบสวยๆในพื้นที่ของคุณนี่แหละ The Fool หรือไม่ความสัมพันธ์รักของพวกคุณที่ผ่านมาน่าจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนั่นแหละ ทำให้พวกคุณจึงมีสงครามเงียบระหว่างกันและกัน คุณก็รอเขา เขาก็รอคุณ พวกคุณมีความรู้สึกที่อึดอัดใจทั้งคู่นั่นแหละ อยากพูดคุยกัน อยากเคลียร์ใจกัน อยากทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นอีกด้วย หรือไม่คุณก็มองว่าเขา คนคนนี้เป็นคน friendly เจ้าชู้ มีคนอื่นเข้ามาพัวพันมากมาย ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณมันไม่ชัดเจน มีความคลุมเครือกันอยู่ มันจึงทำให้พวกคุณมีสงครามเงียบไม่พูดคุยกันนั่นเอง สถานการณ์ของแต่ละคนมันแตกต่างกันออกไปนะคะ เพราะเราดูพลังงานโดยรวม ไม่ได้ดูเฉพาะบุคคล พวกคุณมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันจริงๆด้วยไฟกันอยู่เนี่ย ชอบเอาชนะกัน ไม่ยอมกันง่ายๆ แล้วคุณน่าจะมองว่าเขามีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาให้เขาได้เลือกได้ตัดสินใจ แล้วคุณก็อยากให้เขาชัดเจนต่อการเลือกการตัดสินใจของเขานั่นเอง จะเอาทางไหนก็เอา จะตัดสินใจยังไงก็เอา เพราะคุณยอมรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น Seven of Pentacles รอนะ คุณรอเขา คุณรอคอยคนคนนี้อย่างมีความหวัง รอคอยให้เขากลับมาเห็นคุณค่าในตัวคุณ รอคอยให้เขากลับมาดูแลใส่ใจคุณ รอคอยให้เขากลับมาเป็นครอบครัวที่มั่นคงเดียวกัน แต่ธิดารู้สึกว่า คุณเป็นคนเก็บซ่อนความรู้สึก เก็บซ่อนอารมณ์เก่ง มีสปิริตในการพยายามต่อต้านความอดกลั้นของตัวเองสูงมากๆ ในช่วงเวลาที่พวกคุณไม่คุยกันเนี่ย คุณก็พยายามยับยั้งชั่งใจตัวเอง อยู่ในพื้นที่ของตัวเองนี่แหละ ไม่ทำอะไรทั้งนั้น รอดูสถานการณ์ให้เขาเป็นคน take action ในความสัมพันธ์เนี่ย เพราะที่ผ่านมาตัวเขาเองนั่นแหละนะคะ ที่เป็นคนสอนให้คุณมีความอดทนพยายามต่อการควบคุมอารมณ์ได้เป็นอย่างดีมากๆ แต่ก่อนช่วงแรกๆ มันอาจจะหนักอึ้งต่อความรู้สึกของคุณ ซึ่งความรู้สึกของคุณมันช่างละเอียดอ่อนมากๆ คุณใช้คำว่าช่างมันไม่เป็นไร ช่างมันเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ เปลืองมากๆ คุณพยายามปรับ balance ปรับจูนควบคุมอารมณ์ พยายามปรับสภาวะทางอารมณ์ของตัวเองให้ได้ ทำความเข้าใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น นี่แหละ มันจึงทำให้คุณมีคุณภาพที่ดี เติบโต มีวุฒิภาวะที่ยอดเยี่ยมมากๆ คุณได้แต่รอคอยนี่แหละ ถ้าจะทำอะไรก็ทำ ยอมรับในการตัดสิน ยอมรับในการเลือกของเขานั่นเอง ที่ได้ขอความรู้สึกของเขาด้วยนะในตอนนี้ ให้กระเด็นออกทุกคน เขาปรารถนาในตัวคุณ เขาเป็นคนดูดีมีเสน่ห์แล้วมั่นใจในตัวเองสุดๆ ทนต่อต้านความรู้สึกของตัวเองไม่ไหวแล้ว ทนต่อสงครามเงียบกับคุณไม่ได้แล้ว กลับมาและต่อจากนี้จะกลับมาอ้อนวอนคุกเข่าขอร้องคุณ อยากกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้ง อยากกลับมาแก้ไขแก้ตัวสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น ต้องเกิดสภาวะสงครามเงียบในความสัมพันธ์รักของพวกคุณนั่นเอง ไม่ได้แล้ว ไม่ไหวแล้ว ต้องการปรารถนาคุณเหลือเกิน อยากกลับมาคืนดีกับคุณ ความสัมพันธ์ที่มันตัดจบไปแล้ว ที่ผ่านมาคนคนนี้ก็เป็นคนอารมณ์ร้อนโมโหร้าย เอาแต่ใจตัวเอง ชอบควบคุมคุณ เอาความรู้สึกของตัวเองเป็นใหญ่ เพราะเขาเป็นคนรักตัวเอง ให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นอันดับแรก ตัวเองต้องมาก่อน ตัวเองต้องสำคัญก่อนสิ่งใด แต่พอในช่วงเวลาเนี้ย ที่พวกคุณสองคนมีสภาวะสงครามเงียบเกิดขึ้น ไม่พูดไม่คุย ไม่หันหน้าปรับความเข้าใจกันเลย นิ่งเงียบมากๆ ห่างเหินกันออกมาเรื่อยๆ มันทำให้เขาเจ็บปวดทรมานใจ เขาจะทนต้านความรู้สึกของตัวเองไม่ได้แล้ว เขาจะเป็นฝ่ายกลับมาแสดงความเจตจำนงที่อยากกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณ และเขาจะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่มีศีลเสมอกับคุณ อธิษฐานอ้อนวอนขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในความสัมพันธ์นี้มาด้วยนะ เพราะมันมีสตาร์ The Star กับ Hierophant ขึ้นมา มีความหวังที่อยากกลับมาอยู่เคียงข้างคุณ อยากคืนดีกับคุณ เขาไม่ได้อยากเป็นแค่คนในอดีตของคุณ เขาอยากเป็นคนในปัจจุบันที่มั่นคงกับคุณ เขาชัดเจนต่อความรู้สึกของตัวเองมากๆแล้วแหละนะคะ และในช่วงเวลาเนี้ยเขามองว่าคุณดูดีมีเสน่ห์ มันมีแรงดึงดูด กว่าความรู้สึกของเขา ดึงดูดใจมากๆ ดึงดูดอยากให้เขาทำทุกอย่างเพื่อที่จะมาอ้อนวอนวิงวอนขอร้องคุณ เพื่อที่จะกลับมาแต่งงานสร้างอนาคตร่วมกันกับคุณนี่แหละ ความสัมพันธ์สงครามรักของคุณครั้งนี้จบ เพื่อที่จะชัดเจนในความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองว่ารักคุณมากมาย รักคุณกว่าเดิม อยากแต่งงานกับคุณ คุณคือคนที่ใช่เพียงคนเดียว พวกคุณรอคอยกันและกัน คุณรอเขา เขารอคุณ แต่มีสถานการณ์มีระยะทางเข้ามาปิดกั้นอย่างแน่นอน คิดถึงคุณเหลือเกิน ในช่วงกลางคืนจะคิดถึงคุณมากมาย จะคิดถึงคุณเป็นพิเศษเป็นห่วงคุณมากๆด้วย มีความต้องการที่อยากกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณ เพราะคุณคือความหวัง คือคนที่เขาอยากสร้างอนาคตร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นเอง เราจะไปถามไพ่กันดูชัดๆ ส่งคำความรักของคุณและเขา ในตอนนี้ไม่ได้พูดคุยกันใครทรมานใจที่สุดคะ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์รักของพวกคุณทั้งคู่จะเป็นไปในทิศทางไหน โอ้เป็นเป็นไปในทางที่พวกคุณจะกลับมาคืนดีกันมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงรักต่อกันมากๆบางคนจะได้กลับมาแต่งงานกันจริงๆนั่นแหละนะคะ คุณคือคนที่เขาปรารถนา คุณเพียงคนเดียวที่เขาจะแต่งงานสร้างอนาคตที่มั่นคงร่วมกัน เขามั่นใจในตัวคุณมากๆ อยากกลับมาสู้เพื่อที่จะมีคุณให้ได้ ถึงแม้คุณสาดสงครามทางความรักใส่เขานิ่งเงียบไม่พูดคุยเขา เขาก็จะมาทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะได้พูดคุยเคลียร์ใจกับคุณ ถึงแม้คุณบล็อกเขา เขาก็จะเข้ามาทลายกำแพงทำให้คุณปลดบล็อกเขาให้ได้ The Hierophant เขาจะเข้ามาหลงเสน่ห์ในตัวคุณ คุณดูดีมีเสน่ห์จริงๆนะ คุณสวยและรวยมาก คุณหล่อ smart มาดเท่ เขามีความเจตนารมณ์เพื่อที่จะ คุณนี่แหละชัดเจนแล้วต้องการแต่งงานกับคุณเพียงคนเดียวเท่านั้น คุณคือคนที่เขาเลือก The Lover ความสัมพันธ์เนี้ยบางคู่มีคนอื่นเข้ามาเพิ่มในความสัมพันธ์เป็นรักเราสองสามคนก็เป็นไปได้ เนี่ย และเขาจะตัดสินใจเลือกคุณ คุณคือคนที่สำคัญที่สุด อยากกลับมาขอโอกาสคุณจริงๆนั่นแหละ ขอร้องได้ไหม ได้โปรดเถอะนะ อย่าเงียบเลย ให้โอกาสให้อภัยให้เขาได้กลับมาแก้ตัวอีกสักครั้ง เขาสัญญาว่าจะทำให้มันให้ดีที่สุด เขาสัญญาจะกลับมามอบสิ่งที่ดีให้คุณ คุณจะต้องได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอน มีตาชั่งขึ้นมาแล้วเลยนะ เสียใจ ทรมานใจที่สุด เพราะคุณเงียบใส่เขา เพราะคุณไม่พูดคุยกับเขา เขาอยากที่จะกลับมาปรับจูนเข้าหาคุณเหลือเกิน หันหน้าพูดคุยกันเถอะ ให้โอกาสขอร้องเถอะ อย่าทำอย่างนี้ได้ไหม มันเหมือนมีดดาบทิ่มแทงที่จิตใจทิ่มแทงที่ตัวเขายับไปหมดแล้ว เขาต้านต่อความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองไม่ไหวแล้ว ได้โปรดเถอะนะ ได้โปรดเถอะนะ ขอโทษนะครับ ขอโทษนะคะ เขาจะกลับมาขอโทษคุณจริงๆด้วย คนคนนี้เขาเสียใจกับสถานการณ์ที่พวกคุณมีสงครามทางความรักที่มันนิ่งเงียบกันมากๆนี่แหละ เพราะที่ผ่านมาเขาเป็นคนรักตัวเอง ให้คุณค่ากับตัวเอง นี่แหละ สิ่งที่คุณมาสอนเขา ให้เขาได้รับรู้ว่า ให้ความสำคัญกับคนอื่นบ้าง ให้ความสำคัญกับคนที่คุณบอกรัก คนที่คุณคิดว่าใช่ ที่คุณ อยากมีกันและกัน อยากที่จะสร้างอนาคตครอบครัวร่วมกัน ให้เกียรติและเห็นคุณค่าในตัวคุณบ้าง พอไม่มีคุณพอจะเสียของที่มีค่า เสียของที่เขารักมากมายไป ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ จะกลับมาวิ่งไล่ล่าคุณ จะกลับมาทำทุกอย่าง เพื่อที่จะกอดคุณเอาไว้ให้ได้ เพื่อที่จะรักษาคุณให้ได้นั่นเอง Queen of Wands เพราะในตอนนี้คุณกลับมารักตัวเอง คุณดูโดดเด่นเหลือเกินในช่วงเวลาเนี้ย มันมีผลต่อความรู้สึกพลังงานเนื้อคู่ของคุณอย่างแน่นอน ยิ่งคุณนิ่งเงียบคุณไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์นี้แล้วอะ มันยิ่งจะทำให้เขาเป็นฝ่ายทำทุกอย่างเพื่อคุณจริงๆเนี่ย ความสัมพันธ์ที่พวกคุณอยู่ห่างไกลกัน The Chariot ขึ้นมาอีกแล้ว เขาจะเดินทางมาหาคุณ เขาจะเดินทางกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณ เขาจะเดินทางกลับมาสร้างบ้านที่มั่นคงร่วมกับคุณ The Empress ค่ะ คุณคือคนเดียวที่ใช่แล้ว คุณคือคนเดียวที่ดีที่สุด เพราะที่ผ่านมามีแต่คุณเป็นฝ่ายทำทุกอย่างเพื่อเขา มอบสิ่งที่ดีให้เขา ให้เขาทุกอย่าง เขาเป็นฝ่ายรับอย่างเดียว ความสัมพันธ์ที่มันให้และรับไม่เท่าเทียมกัน เพราะคุณเป็นฝ่ายเสียสละทุกอย่าง ทำทุกอย่างคอยเอาอกเอาใจเขา แต่เขากลับไม่เห็นคุณค่าในตัวเรา กลับด้อยค่าเราไป นี่แหละมันจึงทำให้เขาคิดได้ในต่อเมื่อที่จะสูญเสียคุณไป เพราะคุณคือ The Empress ของเขา คุณคือผู้หญิงที่เพียบพร้อม คุณคือคนที่พร้อมทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานความมั่นคงความเป็นอยู่ สภาวะทางจิตใจ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันทำให้เขาจะเห็นคุณค่าในตัวคุณ มันจะทำให้เขามีความปรารถนาตัวคุณมากมายเหลือเกิน คุณคือคนที่เขาต้องการเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมในทุกๆด้าน เหมาะสมแล้วแหละ ที่เขาจะแต่งงานกับคุณ ที่เขาจะชัดเจนเลือกเป็นคู่ชีวิตของที่ดีของคุณ เขาต้องการให้คุณเป็นพ่อของลูกแม่ของลูก เป็นภรรยา เป็นสามีที่ที่ดีที่สุดของเขานั่นเอง ขอให้ไพ่ออราเคิลแนะนำแนวโน้มความสัมพันธ์รักของคุณและเขาต่อจากนี้จะเป็นไปในทิศทางไหนคะ ที่ผ่านมา เขาไม่เข้าใจความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง เขาคิดว่าคุณยังไม่ใช่ ไม่ใช่ เขาจึงมาเล่นเล่นทีเล่นทีจริง ใส่หน้ากากเข้าหาคุณ หรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างโกหกหลอกลวงคุณ แต่ในตอนนี้ชัดเจนต่อความรู้สึกของตัวเอง ชัดเจนต่อเจตนารมณ์ที่แท้จริงของตัวเองว่ารักคุณมากมาย คุณเพียงคนเดียวที่เขาอยากใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน คุณเพียงคนเดียวที่เขามีความปรารถนาต้องการที่จะครอบครองทั้งตัวและหัวใจ คุณเพียงคนเดียวที่เขาจะอยู่เคียงข้างครองคู่กันตลอดไปนั่นเอง คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีนี่แหละ มันจึงทำให้คุณเอาชนะใจเขาได้ มันถึงเวลาแล้วแหละที่พวกคุณจะกลับมาพูดภาษารักต่อกัน ไม่มีสงครามความเงียบระหว่างคุณและเขาอีกต่อไป มันถึงเวลาแล้วที่พวกคุณจะได้กลับมาปรับความเข้าใจ จะกลับมาทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเอาชนะใจคุณให้ได้ มีความมุ่งมั่นพยายามกล้าหาญมากๆ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหาอะไรอย่างแน่นอน เพราะเขาตื่นรู้เขาเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างดีแล้ว ไม่มีคุณอยู่ไม่ได้แน่นอน ไม่สามารถที่จะสูญเสียคนที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขาไปได้ คุณมาสอนอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวคนคนนี้ให้เขามีความเติบโต ไพ่จักระขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย คนคนนี้ การตัดสินใจเลือกครั้งเนี้ย เอาตามที่คุณปรารถนาตามที่คุณต้องการได้เลยนะ สิ่งที่คุณวาดฝันเอาไว้มันจะเกิดขึ้นจริงกับคุณ ขอให้คุณมีความพยายามมุ่งมั่น อย่าได้ยอมแพ้อะไรง่าย แล้วมันจะนำพาความสุขความสำเร็จมาเกิดขึ้นกับคุณ หรือไม่คนคนนี้แหละ ขอโทษนะคะ เขาจะกลับมาทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้ เพื่อที่จะกลับมาเอาชนะใจคุณอีกครั้งให้ได้นั่นเอง เครียด คิดมากคิดเยอะ กังวลใจเรื่องของคุณมากๆ มือค้ำคางเลย เขากำลังหาวิธีหาหนทางอยู่นะ คิดถึงคุณเหลือเกินในช่วงเวลาเนี้ย ติ๊กตอก มันใกล้ถึงเวลาที่ใช่ ถึงเวลาที่พวกคุณรอคอยแล้วแหละ มันถึงเวลาที่เหมาะสมคู่ควรของพวกคุณทั้งคู่แล้วแหละนะคะ ให้คุณออกจากคอมฟอร์ตของตัวเอง พาตัวเองก้าวออกมา อย่าปิดกั้นตัวเอง แล้วมันจะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น การใช้ชีวิตของคุณจะมีความสุขความสบายอกสบายใจมากขึ้นนั่นเอง It is safe for you to love มันปลอดภัยที่จะรักแล้วแหละ ความสัมพันธ์เนี้ยปลอดภัยมากๆ เพราะเขาจะเป็นฝ่ายทำทุกอย่างเพื่อคุณ เพราะเขาจะเป็นฝ่ายกลับเข้ามาเสียสละทุ่มเทความสุขส่วนตัวเพื่อคุณ อยากอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้ ทำทุกอย่างให้คุณมีความสุขความสบายอกสบายใจอีกด้วย พวกคุณจะได้กลับมาจีบกันอีกครั้ง ความสัมพันธ์รักของพวกคุณ มันจะเป็นความสัมพันธ์เหมือนเด็ก มีแต่เรื่องราวที่ทำให้มีแต่เสียงหัวเราะอบอุ่นเบิกบานใจ ไม่มีเรื่องราว toxic อีกแล้วแหละนะคะ โห Calling in your soulmate พวกคุณเป็นคู่จิตวิญญาณ สองกายหัวใจเดียว ไม่ว่าจะมีสถานการณ์สงครามทางความรักที่มันนิ่งเงียบ หรือเลิกลากันไปแล้ว หรือมีช่วงเวลาที่ห่างกันต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนไม่ได้อยู่ในชีวิตของกันและกัน มีระยะทางเข้ามาปิดกั้นก็ตาม พวกคุณสองคนก็มีจิตวิญญาณที่เชื่อมผูกกันเอาไว้อย่างเหนียวแน่น จิตวิญญาณข้างในลึกๆมันทำงานอยู่ จึงไม่สามารถที่จะเลิกรักเลิกคิดถึงกันได้ง่ายๆ รอคอยวันเวลาจริงๆ รอคอยทุกสิ่งทุกอย่าง รอคอยบททดสอบที่พวกคุณก้าวผ่านผ่านพ้นมันมาได้แล้ว เมื่อถึงเวลาที่ใช่ยังไงแล้ว คุณและเขาก็จะได้กลับมาอยู่เคียงข้างครองคู่กันอย่างมีความสุขอีกครั้งแน่นอน ความสัมพันธ์รักต่อจากเนี้ย มันจะเหมือนสิบสี่อีกครั้ง มันจะมีแต่ความสุขความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน ความที่จะอยู่ครองคู่เคียงข้างร่วมทุกข์ร่วมสุขก้าวเดินก่อร่างสร้างตัวเป็นครอบครัวที่มั่นคงร่วมกันไปถึงอนาคตภาคหน้าและตลอดกาลนั่นเอง ขอบคุณนะคะ สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในชีวิตสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง สวัสดีค่ะ